สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ผมกับเกมเอาชีวิตรอดกลางนิวเคลียร์อะไรสักอย่างนี่แหละนะ ห้องเต็มเลยแต่คนเล่นนี่สิ กำลัง teleport แล้วก็ เข้ากันมา3 คน
You are the final Roblox players left in this abandoned desert.
ทำไมต้อง มีเพลงตลอดผมแม่งไม่เข้าใจ
I recommend finding supplies to survive. And also, don't forget to defend yourself from zombies.
ใส่เสื้อเสียตังค์ด้วยโอ้ จะร้องไห้
Good luck.
อะไรซอมบี้หมุนได้ปะ หมุน เสียตังค์อีกแล้ว โอเคเราขึ้นไปข้างบนกับเพื่อนดีกว่า วิ่งก็ต้องเสียตังค์โอ้จะร้องไห้ เองจะขึ้นทุกอย่างเดี๋ยว ไปไหนอะ ให้ไปไหน เราต้องไปไหน ทำไมเพื่อนมีดาบวะแล้วเราอะเราไม่เห็นมีเลย มีอาหารมีน้ำดื่ม แม่งเอ้ยกดวิ่งทีไรแม่งต้องขึ้นอย่างนี้ตลอดเลย บ้าบอที่สุด เก็บเลยน้ำ ไม่ใช่เปิดตึกไปมีซอมบี้นะไม่เอานะสู้ไม่ได้นะ มีปะเนี่ย ของกินเต็มไปหมดเลยเว้ยเฮ้ย โอเค เราต้องกลับมาเข้าเดี๋ยววันที่3อะไรเพิ่งจะเข้าฮัลโหล โอ้โหแม่ง เจ๊เอ๋ เงินมีเพียบแต่ใช้อะไรไม่ได้เก็บอะไรไม่ได้เลยนะ เจ๊เอ๋ อาวุธ อุ้ยเชี่ย ตกใจฮะ อะไรอะ ให้เน็ตหาลอง ยิงเลย ปั๊ม ปั๊ม ตาย มีปืนเว้ยมีปืนมีปืน เดี๋ยวปืนสั้นไปเก็บเอานงเอาน้ำไปเก็บ เงี้ยว เก็บได้บ้างอ่ะเก็บที่ไหนได้ เราของมาเก็บที่ไหนได้บ้าง อ๋อนี่ไง อ๋อ อ๋อ จะเก็บอะ ทิ้ง อ๋อนี่ไงทิ้ง ทิ้ง ทิ้งปืนด้วยโอเคปืนเดี๋ยวเก็บให้เพื่อนแล้วกัน นี่เอาปืนมาให้เพื่อน ใครอยากได้ปืน เอาปืนไหม ไม่อยากได้เหรอปืนเลยนะเฮ้ย ทิ้ง เอาเปล่า ปืนอะ ปืนอะเอาไหม ไม่เอาอะ โอเค ไม่เอา ไม่เป็นไร ใครเขา อุ้ย ลูกสองบ้านใครเขายิงแบบนี้วะ เฮ้ยเราส่งแบบ ปั้มล่วงคู่ไปเลย อะไรวะนะ <laughs> พายุ พายุ พายุมา โอเค ข้างบนปิด อาหาร กิน เชดเบอร์เกอร์ ดื่มน้ำ เชดเบอร์เกอร์ เชดเบอร์เกอร์ แหม พูดคำหยาบซะด้วยเรา เอาเปล่า น้ำ อาหาร ทิ้ง อ่ะ ได้ยินเสียงซอมบี้มาละ ขึ้นเดี๋ยวบวก เจ้าเอ๋ ปึ้ม ตาย ทำไมซอมบี้มันเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆวะ แต่ว่าเราก็ยังโอเคอยู่นะ สำหรับ แบบเดย์ตอนนี้วันที่9อ๋อ เราอยู่ คนพวกนี้เล่นมาไกลแล้วนี่ว่า มีแบบวันโน้นวันนี้ ทำไมเพื่อนไม่มา เองปืนกลเลยนะเฮ้ย ปืนกลแต่ไม่มา ปล่อยให้แบบลูกซองบวก กระสุนจะหมดแล้วเด็ reload ซ้าย reload ขวา อะไรก็ไม่รู้ ทำไรอ่ะ ฆ่าทิ้งได้ปะ โอ้ ฆ่าทิ้งเสียตังค์ โอ้ มันต้องการกระโดดข้าม โอ้ เพื่ออะไรวะ แล้วอีกคนเขาก็ AFK อยู่ข้าง ขึ้นไปบน tower ดีกว่า ไม่รู้ซอมบี้จะตามมาได้หรือเปล่า อาจจะตามได้นะ หรือไม่ดีอยู่ข้างบนด้วยซ้ำ ฟ้าไม่มืดแต่ว่า วันลดรัวๆ โห ข้างบนไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรสักอย่าง อยู่ข้างบนก็ได้นี่ ใช่ปะล่ะ อะไรอ่ะ อ้าว เกมค้างเหรอ เรียบร้อย เกมค้าง